ไป ส่งเสียงเลย ถ้าไม่ไหวก็เคาะก็ได้
พี่ที่อยู่ข้างล่างถ้าได้ยินเสียงหนู อดทนไว้นะคะเจ้าหน้าที่มาให้ความช่วยเหลือแล้วอดทนไว้นะคะ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาลุยกันนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเช้า ก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงเวลาสำคัญเพราะว่ามีโดรนให้เห็นนะครับ ทาง อิสราเอลที่มาก็ ลุยกันมาตั้งแต่ค่ำคืนนะครับ <coughs> แล้วก็มีทหารอเมริกัน อันนี้ผมรับหน้าที่เป็น translate ให้กับทาง นักกู้ภัยจากต่างชาติครับกับเอมมี่ ส่วนในคุกก็ยังในคุกก็ยัง คุกยังลุยอยู่ ตอนนี้แปดโมงกว่านะครับ ทุกอย่างทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาทีมีความหวังเสมอ ดูทหารอเมริกันแล้วก็เหล่าบรรดานักกู้ภัยนะครับ ขึ้นมาสับเปลี่ยนกันนะฮะ สเปรย์สเปรย์
ไป ส่งเสียงเลย ถ้าไม่ไหวก็เคาะก็ได้ ถ้าได้ยินส่งเสียงกลับมาหน่อย
Amy, we're gonna start walking, but before, shout, we know you're here, you are coming.
พี่ที่อยู่ข้างล่างถ้าได้ยินเสียงหนู อดทนไว้นะคะเจ้าหน้าที่มาให้ความช่วยเหลือแล้วอดทนไว้นะคะ
Let me give her a hope.
โอเค แล้วเราก็จะทำงานกันต่ออีกสิบนาทีค่ะแล้วเราจะสลับเรียกกันแบบนี้ ถ้าใครได้ยินเสียงอะไรให้แจ้งทันที
โอเคนะครับ ยังไม่ได้นอนกันเลยนะครับ
โอเค เราจะทำกันอีก สิบ นาที อีก สิบ นาทีเราจะใช้ไซเรนอีกเหมือนเดิมนะคะ อีก สิบ นาทีเราจะเช็คสัญญาณอย่างนี้เรื่อยๆ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ